สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่รายการ เล่า หลอน ทำไปฟังไปไม่ตกงาน หากใครทำงานเหงาๆอยู่คนเดียว ให้เราอยู่เป็นเพื่อนคุณนะคะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง สุทนชายหนุ่มของหมู่บ้าน เป็นคนตลกขบขัน แต่เขาชอบพูดจากวนประสาทพ่อของเขา ตามประสาวัยรุ่นหนุ่ม อายุยี่สิบปีต้นๆ สุทนอาศัยอยู่กับพ่อสองคน เนื่องจากแม่ของสุทนได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เขายังเด็กๆ พ่อของสุทนชื่อว่าทศ ครอบครัวของสุทนมีอาชีพทำไร่ทำนา และพ่อของสุทนก็ยังเป็นนายพรานอีกด้วย แต่พรานทศกับสุทนเป็นพ่อลูกที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ เวลาพูดจากันก็มักจะขัดแย้งกันตลอด ก็เพราะว่าพรานทศชอบเข้าป่าแล้วหายออกจากบ้านไปเป็นเวลานาน จนทำให้ชีวิตในวัยเด็กของสุทนต้องนอนอยู่บ้านอย่างเหงาเหงาเพียงลำพังเวลาที่สุทนพูดคุยกับพรานทศก็มักจะพูดจากันไม่ค่อยดี และชอบพูดต่อปากต่อคำกับพรานทศซะมากกว่า แต่ถึงกระนั้นในใจของทั้งคู่ก็ยังคงรักกัน
เน่เน่ท่านพ่อ ว่างก็ไปช่วยกันไถนาหน่อยก็ได้ เอะอะจะเข้าป่าอย่างเดียวเลย ระวังกลับบ้านมาแล้วก็ไม่เจอใครนะ
ทำไมพูดอย่างนั้นเล่า ยังไงกูกลับมา ก็ต้องได้เจอหมาเฝ้าบ้านบ้างละ กูคงไปไม่นานหรอก ถ้างานใหญ่สำเร็จ กูว่ากูจะเลิกเข้าป่าแล้ว
มันจะจริงเหรอ
ก็เออสิวะ ค่าตอบแทนมันมากโขอยู่
อ้าว ถ้าอย่างนั้นจะรอดู
รอดูได้เลย ถ้าไม่สำเร็จ เดี๋ยวกูก็กลับไปทำอีก กูไม่เลิกง่ายๆ
พรานทศพูดเสร็จก็เดินออกจากบ้านไปเตรียมอุปกรณ์ของนายพรานติดตัวไปด้วย ส่วนสุทนก็ได้ออกไปทำนาตามปกติ สุทนเดินลงจากบ้านตรงไปยังคอกควาย แล้วจูงไอ้ทุยไปยังนา สุทนก็ทำนาเพียงคนเดียวอย่างนี้เรื่อยมา ตั้งแต่เขาอายุสิบห้าปีได้ และคืนนี้สุทนก็มีความตั้งใจที่จะค้างที่ห้างนา เพราะต้องคอยเปิดปิดน้ำที่เข้านาให้เพียงพอต่อต้นข้าว ตกเย็น สุทนก็กางมุ้งไว้รอ พอกลางคืน สุทนก็ก่อกองไฟให้ไอ้ทุย และพูดคุยกับมัน เพื่อนคู่ทุกข์คู่ยาก
เป็นไงบ้างไอ้ทุย คืนนี้นอนเฝ้ากลางนาเป็นเพื่อนข้านะ หนาวไหมวะ แต่ก็คงไม่เท่าไหร่นะ อดทนเอาไว้ ข้าก่อกองไฟให้เอ็งแล้ว ไอ้เพื่อนรัก
แล้วเสียงเจ้าทุยก็ตอบกลับมา คล้ายกับว่ากำลังพูดคุยกับสุทน
ข้าก็มีแต่เอ็งนี่แหละที่ไม่เคยทิ้งข้าไปไหน เอ๋หรือว่าข้าไม่เคยทิ้งมึงกันแน่นะ <laughs>
สุทนนั่งเหม่อมองด้วยสายตาเศร้าๆ ไปในความมืด บรรยากาศท้องทุ่งนาในยามค่ำคืน แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเสียงที่ว่านั้นเหมือนเสียงกระพือปีกของนกตัวใหญ่ที่กำลังบินมารอบๆห้างนาในเวลานี้ ด้วยความสงสัย สุทนจึงมองหา แต่ก็มองไม่เห็นตัวอะไรเลย นอกจากไอ้ทุยที่นอนอยู่ตรงหน้า แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย สุทนจึงลุกเข้าไปนอนในมุ้ง แต่เสียงนั้นยังคงอยู่และแว่วมาให้ได้ยินเรื่อยๆ ทั้งเบาบ้าง ดังบ้าง จนสุทนเริ่มจะรำคาญเสียงที่ว่านี้ เขาจึงลุกขึ้นแล้วกระโดดลงจากห้างนา มาเดินดูรอบๆ ว่ามีสัตว์หรืออะไรที่ทำให้เกิดเสียงนี้ขึ้นมา แต่ก็ไม่มีอะไรแต่อย่างใด สุทนจึงคว้าตะเกียงเจ้าพายุ เดินไปตามคันนา เพื่อตรวจดูระดับน้ำในนาว่าเพียงพอแล้วหรือยัง สุทนเดินไป เขาก็ยังคงได้ยินเสียงนี้เรื่อยมาตลอดทางเดินบนคันนา เมื่อสุทนดูความเรียบร้อยเสร็จแล้ว เขาก็เดินกลับมายังห้างนา แต่สายตาของเขาก็ต้องสะดุดกับ เมื่อตอนนี้ที่ห้างนาของเขากำลังมีใครบางคนที่แปลกหน้าเข้ามานั่งอยู่ สุทนก็เดินเข้าไปใกล้ๆด้วยความงุนงง สุทนไม่ตกใจแต่กลับรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก สุทนได้มานั่งพูดคุยกับสาวเจ้า สุทนก็ได้มีการถามไถ่เธอผู้นี้ว่าเป็นใครมาจากที่ไหน อย่างไร แต่เธอกลับไม่ตอบ และส่งสายตาอันหวานเยิ้มให้กับสุทนเพียงอย่างเดียว สุทน ชายหนุ่มที่กำลังเข้าสู่วัยหนุ่มในตอนนี้ พอมีสาวสวยเข้ามาใกล้ชิด เขาก็รู้สึกดีอย่างที่ไม่เคยรู้สึกเลย จากที่สุทนเคยนั่งคุยกับไอ้ทุย ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นนั่งคุยกับสาวเจ้าแทนแล้ว ถึงแม้ว่าสุทนจะเป็นคนที่พูดคุยอยู่คนเดียว แต่เขาก็ยังรู้สึกดีมีความสุข พอเวลาใกล้ที่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สาวเจ้าผู้นี้ก็กล่าวลาสุทน ข้าต้องกลับบ้านของข้าแล้ว ข้าไปก่อนนะ เธอลงจากห้างนา แล้วเดินกลับไปในความมืด ร่างของเธอก็ถูกบดบังด้วยหมอกในยามเช้า สุทนไม่ได้พูดรั้งหรือถามอะไรไปมากกว่านี้ เขาก็ได้แต่เพียงมองตามเธอไปจนสุดสายตา หลังจากนั้นสุทนก็พาไอ้ทุยเดินกลับบ้านอย่างสบายใจ พอสุทนกลับมาถึงบ้าน เขาก็เฝ้าคิดถึงสาวผู้นั้น จากที่ปกติสุทนจะนอนที่บ้าน ต่อจากนี้เขาก็เลือกที่จะไปนอนที่ห้างนา เพราะหวังว่าจะได้เจอกับสาวเจ้าอีก สุทนทำทุกอย่างอย่างที่เคยทำในคืนนั้น และเฝ้าภาวนาให้ได้เจอกับสาวเจ้าอีก และแล้วคำร้องขอภายในใจของสุทนก็เป็นจริง สุทนก่อกองไฟนั่งรอที่ห้างนา แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้เอาเจ้าทุยมาด้วย สุทนให้ไอ้ทุยนอนที่คอกอยู่ที่บ้าน แล้วเสียงกระพือปีก เสียงเดิมก็ดังเข้ามาให้ได้ยิน ทันใดนั้นก็ปรากฏร่างของหญิงสาวที่สุทนรอคอย สุทนก็ยิ้มแสดงออกด้วยความดีอกดีใจ เธอและสุทนก็ได้นั่งคุยกันที่ห้างนากันนานมาก จนตะวันใกล้จะออกมาฉายแสงอีกครั้ง และก่อนจากสุทนก็ได้ถามชื่อสาวเจ้าผู้นี้
เดี๋ยวสิแม่หญิง เจ้าชื่ออะไร ข้ายังไม่รู้จักชื่อเจ้าเลย
กาสา ข้าชื่อกาสาจ้ะ
แล้วข้าจะได้เจอแม่หญิงอีกไหมเล่า
แล้วเธอก็ลงจากห้างนา เดินก้าวเข้าสู่ความมืด สาวเจ้าที่ชื่อกาสาหันกลับมามองที่สุทน ก็ไม่ตอบอะไร ได้แต่ยิ้มหวานเยิ้มให้กับสุทน
แม่หญิง ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่นะ อย่าลืมกลับมาหาข้าล่ะ
เมื่อกาสาเดินลับสายตาของสุทนไปแล้ว สุทนก็กลับไปนอนพักที่บ้าน พร้อมกับเก็บเอาความสุขในช่วงเวลาที่ดีกลับไปด้วย ทางด้านพรานทศที่เข้าป่ามาหลายวันแล้ว วี่แววสิ่งที่เขาต้องการก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะได้เห็น แต่เขาก็ยังไม่ลดละ เขาพยายามเดินต่อเข้าไปในป่าอันลึกลับอีก เพื่อให้พบเจอในสิ่งที่ต้องการ พรานทศเดินไปก็เอาหนังสือโบราณมาเปิดดูไปด้วย และคำนวณทิศทางที่คิดว่าน่าจะนำทางพาตัวเขาไปได้ จนพรานทศเดินเข้าไปถึงในดินแดนแห่งป่าลึกลับ ที่ดูเหมือนป่าสวรรค์ชั้นฟ้า พรานทศก็เข้าใจว่าตนนั้นเข้ามายังพื้นที่ที่หมายแล้ว และคิดว่าอีกไม่นาน เขาก็จะได้สิ่งที่เขาต้องการ ยิ่งพรานทศเดินเข้าไปในป่าลึกลับ อากาศบริเวณนี้ก็เย็นเยือก จนหนาวลึกไปถึงกระดูก พรานทศจึงเอาผ้าที่พอมีมาโพกหัว ปิดใบหน้าบางส่วน เพื่อคลายความหนาวลงได้บ้าง และพรานทศก็ยังฝืนที่จะเดินเข้าไปอีกสักระยะ แต่แล้วพรานทศก็เริ่มรู้สึกว่าตนเองเริ่มจะทนความหนาวเหน็บนี้ไม่ได้ เขาจึงเริ่มที่จะหยุดเดินและตั้งหลัก พร้อมที่จะหันเดินกลับ ไม่กล้าที่จะเสี่ยงความหนาวนี้ต่อไป พรานทศหยุดยืนและลังเลอยู่แป๊บหนึ่ง เขาจึงหันหลังกลับ พรานทศก็หยุดชะงักขึ้นมาทันที เพราะเขาได้ยินเสียงกระพือปีกของนก เสียงดังมาก และเสียงคำสั่งของหัวใจพรานทศที่สั่งการก็ก้องกังวานในใจ
ถูกแล้ว กูมาถูกทาง หนังสือนี่มันดีจริงๆ
พรานทศจึงหันหลังไปมองตามเสียง เพื่อหาเจ้าของเสียงกระพือปีกนี้ แต่พรานทศก็ไม่สามารถมองเห็นได้ เขาจึงพยายามฝืนร่างกายตัวเองที่หนาวเหน็บ ก้าวหันหลังกลับเข้าไปในป่าลึกลับอีกครั้ง เพราะคิดว่ายังไงก็ต้องได้สิ่งที่ต้องการ จังหวะที่พรานทศหันหลังแล้วก้าวเดิน แต่ไม่ทันได้ระวัง เขาก็พลาดท่า เหยียบกิ่งไม้จนลื่นล้ม ร่างของพรานทศกำลังจะล้มกระแทกพื้น แต่เขากลับรู้สึกว่าเหมือนมีใครกำลังรองรับร่างและวางร่างของเขาลงบนพื้น ทำให้พรานทศไม่ได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก ถึงแม้ว่าพรานทศจะมองไม่เห็น แต่เขาก็รู้สึกได้ว่า กาสา นกล่องหนที่เขาเฝ้าตามหามานานแสนนานนั้นมีอยู่จริง พรานทศที่เข้ามาในป่าลึกลับ ก็หวังว่าจะได้พบกับผีนกกาสาสักครั้ง และสิ่งที่เขาอยากได้มากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นขนนกผีกาสา พรานทศจึงรีบลุกขึ้น จังหวะที่มือของพรานทศเท้าแขนวางลงบนพื้น เขาก็รู้สึกได้ว่าที่ฝ่ามือของเขานั้นสัมผัสได้กับอะไร พรานทศจึงกำเอาสิ่งนั้นขึ้นมาดู เขาก็เห็นว่าขนนกสีขาวนวลสวยเปล่งประกายวิบวับ นี่น่าจะเป็นขนนกผีกาสาที่เขาต้องการ แล้วตอนนี้มันก็อยู่ในกำมือของเขาแล้ว พรานทศดีใจมากที่ความพยายามของเขาไม่เสียหลาย เมื่อพรานทศได้สิ่งที่ต้องการ เขาจึงเดินออกจากป่าลึกลับกลับบ้าน เพื่อต้องการจะทดสอบสิ่งที่ได้มา พรานทศเดินไปก็พยายามเร่งฝีเท้าให้ถึงบ้านโดยเร็ว สุทนที่อยู่ที่บ้านก็ดูเหมือนจะมีความสุขมากในทุกๆวัน สุทนก็อยากให้ทุกวันมีแต่กลางคืน จนคืนนี้เขาเองก็รอกาสาสาวงามที่สุทนเริ่มจะรู้สึกชอบพอที่ห้างนาเหมือนเดิม และทำทุกอย่างเหมือนเดิม สุทนตั้งใจว่าจะชวนกาสากลับมาที่บ้านของเขา พอตกดึกสุทนก็ไปนั่งรอกาสาที่ห้างนา จนกาสาก็ได้ออกมาพบกับสุทน
คืนนี้เจ้าไปบ้านข้านะ เจ้าจะได้รู้จักกับบ้านของข้า
กาสาไม่ปฏิเสธ เธอเดินตามสุทนไป สุทนเดินจูงมือพาเธอไปอย่างไม่รีรอ จนสุทน พากาสาเดินขึ้นมาที่หน้าบ้าน เขาก็ชวนเธอเข้าไปพักผ่อนที่บนบ้าน กาสาเธอก็ได้แต่อมยิ้มอย่างเขินอาย สุทนพากาสาขึ้นบ้านแล้วก็พาเข้าไปในห้องนอนของเขา สุทนจับร่างของกาสานอนลงบนที่นอน ทันทีที่สุทนจับแขนของกาสา เธอก็ส่งเสียงร้อง โอ๊ย
เป็นอะไรหรือ เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
สุทนจึงเปิดแขนเสื้อของกาสาดู ก็เห็นว่ามีบาดแผลเล็กๆ
งั้นเดี๋ยวข้าจะไปหายาแดงมาใส่แผลให้นะ
ไม่ต้องหรอกจ้ะ ไม่ต้อง นิดเดียวเอง เดี๋ยวแผลนี้ก็จะค่อยๆหายไปเองละจ้ะ ถึงแม้กาสาจะบอกว่าไม่ต้อง แต่สุทนก็ยังคงเอายาแดงเพื่อมาทาให้บาดแผลของกาสาหาย
มาแล้วจ้ะ ยาแดงมาแล้ว
สุทนไม่รอช้า คว้าเอาแขนของกาสามาทายาแดงให้อย่างเบามือและทนุถนอม จนกาสาเองก็รู้สึกประทับใจกับการกระทำของสุทน ทำไมเจ้าถึงดูแลข้าดีจัง
ก็ข้าไม่มีใครให้ดูแลเลย ข้าก็เลยอยากจะดูแลแม่หญิงน่ะ
แล้วค่ำคืนนี้สุทนกับกาสาก็ช่วยกันแต่งเพลงรัก พอรุ่งเช้า กาสาเธอก็เตรียมอาหารเช้าให้สุทน แต่กาสาเธอไม่กินอาหารที่ปรุงให้กับสุทน สุทนนั่งกินไปก็มองหน้ากาสาไปด้วยความสุขใจ
อาหารมื้อนี้คงจะเป็นมื้ออาหารที่อร่อยที่สุดของข้าเลย
กาสาเองเมื่อได้ยินคำพูดของสุทน เธอเองก็รู้สึกดีไม่แพ้กัน พอถึงเวลาสาย กาสาก็ขอตัวจากสุทน แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับมาหาสุทนอีก หลายครั้งต่อหลายครั้ง ที่กาสามักจะมาอยู่กับสุทนในเวลากลางคืน และกลางวันเธอก็จะหายไป โดยให้เหตุผลว่าเธอจะต้องไปอยู่กับครอบครัว สุทนเองก็ไม่ได้สงสัยหรือแปลกใจอะไร เพราะเขาคิดแค่ว่าอะไรก็ได้ ขอให้แค่มีกาสามาอยู่ด้วย เพื่อทดแทนความรักที่ตัวเขาเองต้องการเพียงเท่านั้น หลังจากที่กาสาได้ออกจากบ้านสุทนแล้ว พรานทศก็เดินทางกลับมาถึงที่บ้าน เขาก็ถอดผ้าโพกหัวออก และพรานทศจึงได้เริ่มทดสอบในสิ่งที่ตนเองต้องการ พรานทศยืนอยู่บริเวณบ้าน เขาก็กำขนนกผีกาสาสีขาวขึ้นมาจากถุงย่าม แล้วท่องคาถากาสา
จะทะทุชินะสังขังภะชะปะทิวะเสวะนัง กุละปุมังโลหันตัง สะระนิจะนิจะมะตัง
แล้วพรานทศก็กำขนนกนั้นไว้แน่น พรานทศรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงบนร่างกายของเขา เพราะตอนนี้เรือนร่างของพรานทศใสไปหมด แทบมองไม่เห็น มีเพียงใบหน้าที่ยังพอเห็นลางๆ พรานทศจึงเดินขึ้นไปยังบนบ้าน เพื่อทดสอบว่าขนนกผีกาสา จะทำให้เขานั้นหายตัวได้พรานทศเดินขึ้นบ้านโดยไม่ทันระวัง ก็เกิดเดินไปชนเข้ากับแจกันใบใหญ่ จนล้มแตกกระจาย ทำให้มีเสียงดังเกิดขึ้น สุทนที่นอนอยู่ในห้องนอน เมื่อได้ยินเสียง เขาจึงรีบเดินออกมา เพราะคิดว่าพรานทศน่าจะออกจากป่ามาแล้วสุทนเองก็มีความอยากที่จะเล่าเรื่องของกาสาให้พ่อของเขาได้ฟัง แต่เมื่อสุทนออกมาก็ไม่เห็นพ่อของเขา
พ่อ ท่านพ่อ ผานทศ อ้าว ไม่ใช่พ่อเหรอ สา กาสา กาสาหรือเปล่า
สุทนเรียกไป ก็พรางรอฟังเสียงและมองหา แต่ก็ไม่พบ พรานทศที่ยืนอยู่ใกล้กับสุทนก็ดีใจ ที่ขนนกผีกาสาที่เขาเฝ้าตามหาและติดตามเอามาจนได้ มันสามารถทำให้ตัวเขานั้นพรางตัวล่องหนได้จริง
อ้อ ตัวหาอะไรมาทำแจกันแตกอีกแล้ว เป็นงานคุณต้องเก็บกวาด
เสียงบ่นของสุทนก็ทำให้พรานทศสะดุ้งบ้างละ แล้วสุทนจึงเดินไปหยิบไม้กวาดมาทำความสะอาดเศษแจกันที่แตก พรานทศยังคงไม่สาแก่ใจ เขายังคงใช้ขนนกผีกาสาต่อไป เพื่อให้แน่ใจว่าขนนกนี้สามารถใช้ได้จริงและดี ตามคำเล่าลือของตำนานเล่าขานกันมา ความว่าถ้าขนนกของผีกาสาหลุดร่วงเองตามธรรมชาติ แล้วใครที่สามารถเก็บได้ หรือนำไปครอบครอง ขนนกนี้จะมีอำนาจพรางตัวบังตา ล่องหนไม่ให้เห็นได้ แต่ขนนกผีกาสาก็ไม่ใช่ว่าจะเอามาได้ง่ายๆ กว่าที่พรานทศจะได้มา ตัวเขาเองก็ลำบาก ตรากตรำเดินเข้าป่าลึกลับ ศึกษาวิชาคาถากาสาอยู่นานโข จะบอกว่าใช้เวลามาเกือบครึ่งชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะพรานทศไม่เคยได้สนอกสนใจสุทนผู้เป็นลูกเลย เขามุ่งหันหน้าที่จะเข้าป่าอย่างเดียว พรานทศก็ยังไม่ยอมปรากฏกาย เขายังใช้ขนนกผีกาสาพรางตัวอยู่ เพื่อให้ผลแน่ชัด พรานทศคิดว่า เมื่อเขาทดสอบว่าขนนกนี้ใช้ได้ผลจริง พรางตัวบังตาไม่ให้ใครได้เห็นดังใจแล้ว เขาถึงจะเลิกใช้พรางตัว จนคืนนี้ สุทนก็เฝ้ารอกาสาอยู่เหมือนเดิม จนแล้วจนเล่า กาสาก็ย่างกายเข้ามาในบ้าน พรานทศที่เดินไปเดินมา เพื่อทดสอบสุทนว่าเห็นเขาหรือไม่ ทันทีที่กาสาปรากฏตัวเดินขึ้นบ้าน พรานทศก็มีความตกใจเล็กน้อย เพราะพรานทศไม่เคยรู้หรือได้เห็นมาก่อนว่า สุทนนั้นมีผู้หญิงที่เขาหมายปองไว้อยู่แล้ว พรานทศไม่กระโตกกระตาก ปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไป โดยที่เขาเองก็เฝ้ามองลูกกับหญิงผู้นั้นอยู่ พรานทศปล่อยให้กาสาได้เข้าห้องร่วมหลับนอนกับสุทน จนเช้า พรานทศตัดสินใจจะเลิกพรางตัวแล้ว เมื่อร่างของพรานทศกลับคืนสู่ปกติแล้ว เขาก็เก็บขนนกผีกาสาใส่ในย่าม ในขณะที่สุทนเองที่ลุกขึ้นมาเตรียมตัวจะเดินออกมาส่งกาสาที่หน้าบ้าน เขาก็กอดกาสาเพื่อลา แล้วพรานทศก็ทำทีแสดงตัวว่าเพิ่งออกมาจากป่า เดินมาประจันหน้ากับสุทน กาสา เมื่อทั้งสามมาประจันหน้ากัน พรานทศเองก็ยังทำท่าทางตกใจ และต่างฝ่ายก็ต่างตกใจซึ่งกันและกัน แต่กาสาเธอได้มีท่าทางตกใจมากกว่าใคร